สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะเฉิมกับพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแลงบัดเนี่ยค่ะ หลังจากเราเฮ็ดเวียกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่พ่อกับแม่กินนำกันค่ะมื้อนี้มาพี่น้องมาเบิ่งแนวอยู่แนวกินเขาสาวเฉิ่มค่ะ
ครับสวัสดีครับผมมาคุณดำครับ
มื้อนี้นะคะก็สิได้นี่พี่น้องสะใบายนางมาค่ะนายหูดำไปซื้อมาเนาะค่ะสะใบายนางแล้วก็ปลาหมึก แต่ว่ามื้อนี้สิสลับเมนูกันเด้อค่ะ ทุกมื้อเราสิตำสะใบายนางลาบปลาหมึกมื้อนี้สิเป็นลาบปลาหมึกตำสะใบายนาง เอ้า
มั่วมั่วขึ้นก็มั่วแล้ว
เว้าเองแล้วก็งงเองค่ะ ตำปลาหมึกค่ะแล้วก็ลาบสะใบายนาง
มึก
พี่น้องมื้อนี้แซ่บๆค่ะ มาสาวเฉิ่มสิเฮ็ดเมนูแรกก่อน
เป็นยังไงเถอะ
ลาบสะใบายนางค่ะ
นี่พี่น้อง
อืมแซ่บนำกันเด้อค่ะ ลาบเส้นนี้แล้วหน่อยเนาะ
หนักเลย
นี่ลาบเส้นนี้ก็ได้สองก้อน นี่คนได้อยู่ดอก
อืม
ขั้นตอนแรกค่ะบีบบักนาวก่อน อืม
อืมจะเป็นน้ำแซ่บๆพี่น้อง
อืม ลาบสีส้มๆเนาะเธอเนาะ ก็แซ่บ
มาลอย
สมไม่ลอยบ่
เออสมมาลอย
อืมอืม่
<laughs> นี
ปกติเพิ่นจะกินแก้วแบบลาบแก้วเพียก็มีเด้อค่ะ แต่ว่านี่เราอยากกินแบบส้มเนาะ
อืม
ก้อยสะใบายนางค่ะ
เป็นแต่ปัดปัดปัดเลยครับพี่น้อง
อืม ตามด้วย นี่ค่ะ ผงชูรสหน่อยนึง ข้าวคั่วค่ะ จึ๊บ ข้าวคั่วก็ต้องใส่หลายๆใส่พอดีแซ่บ ใส่หลายๆงาค่ะ ข้าวคั่ว
อืมเป็นแซ่บพี่น้องคุณ
พริกผงค่ะ พอดีแซ่บเนาะค่ะ เผ็ดหลายเราค่อยกินแบบพริกกลับเอา
อืมพี่น้องมาครับคุณ
มีปลาร้าหน่อยนึง
นี่แหละเนื้อแซ่บครับคุณ
เนื้อแซ่บค่ะ ขอเป็นกินนะคะ
ต่อด้วยเถอะ
น้ำปลาค่ะ
นี่
มา คนเลยเป็นพี่น้อง
อืม
อืม
เป็นแซ่บครับพี่น้องน้ำลายไหลครับ
น้อยไหลแล้วค่ะ ก้อยสะใบายนางแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ซีมก้อนมาเนี่ยซีมก้อนใส่หอมกันค่ะ
เป็นไงเถอะ
อืม
แซ่บบ่เถอะ
แซ่บครับค่ะเริ่มตัด อืม นัว เป็นกินลาบแล้ว
ไปครับอันนี้ใส่หอมครับ
นะพอดีค่ะใส่หอมเลยมัน เนี่ยกัน ใส่หอมแซ่บๆค่ะ อืม ลาบสบายนางแซ่บ
อืมแซ่บครับพี่น้องคนนั้นเครื่องเพิ่น
กรึบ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  อืมมึงดูพี่น้อง
ครับ
เสร็จปะค่ะ อืม มื่อหน้าเขาลองเอาสบายนางมาลาบขมเบิ่งเนาะคือสิแซ่บคือกันอยู่ดีเนาะเธอเนาะ
แม่นเถอะ
อืม เสร็จแล้วค่ะพี่น้องไปค่ะเมนูที่สองมาเนี่ยค่ะ
มาพี่น้อง
เมนูต่อมาค่ะตำปลาหมึกพี่น้อง พริกค่ะ
อืม
ใส่พริกก่อน อืมในหัวหน้าใส่ให้มาหมดใจเลย
ให้เบิดใส่เบิดครับพี่น้อง
อืมเบิ่งค่ะ อืมพี่น้องมันบอกว่าใส่เป็นหนัวอีกคอยว่ากระเด็น
เขาจะจับบ่เถอะ เนี่ยเขาจะจับน่ะ
เห็นปะ
อืมพี่น้องพี่ครับ
คือกินพริกไม่ได้ เสร็จค่ะ เล่นลงไปค่ะ บักเล่นนี่ใส่หลายๆแล้วเด้อพี่น้องแซ่บค่ะแต่ว่าช่วงนี้บักเล่นแห้งสมุนใส่เท่านี้พอ อืม
หนาว
หนาวค่ะ อืม เอ้ยนี่เสร็จปุ๊บ หอมเปรย์ค่ะ
อืมนี่เลยครับเนื้อแซ่บ
เนื้อแซ่บ ค่ะว่าอะไรคือหอมเปรย์ อืม น้ำปลาร้าค่ะ พอค่ะ
อืม จะแซ่บกว่าพี่น้องพุ่นนะ
น้ำปลาอีกหน่อยนึง มายั่วเลยแบบนี้พี่น้อง อืม แซ่บนี่ เบิ่งแตะเครื่องเถอะ
เครื่องหลายคนครับ
พุ่นน่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ พุ่นน่ะ มา
ใส่ครับ
มาใส่ปลาหมึกได้ปะเนี่ยค่ะข้าวปุ้นบ่ใส่เด้อค่ะข้าวปุ้นสิกินเองข้าวปุ้นสิกินกับ ตำแค่ปลาหมึกแซ่บๆมื้อเนี่ย อืม
อืมเครื่อง
ฝีมือตำนี่รับรองเลยบ่ซีมก็ได้
เรียบร้อยครับไปครับ
นี่เด้อค่ะผสมกันเบิ่ง อืมพี่น้อง ตำปลาหมึกค่ะเด็ดๆค่ะ มาตักใส่จานกันนะค่ะ เยิ้มๆอืม
แต่กลับกลับเดี๋ยวครับพี่น้อง
กรึบกรึบ ตำเอ็นปลาหมึก อืม
ฟังเสียงโคกครับพี่น้อง
<laughs>
อืม เรียบร้อยครับไปครับ
อืมเบิ้งค่ะ
ขอบคุณครับ
มาแบบนี้ค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ
สวัสดีจ้ามาเด้อจ้ากินของกันเด้อ
สวัสดีครับ
<laughs>
มาเด้อครับเด้อ
มื้อนี้แนวกินกับมีนี่แหละค่ะที่เขาเฮ็ดเนาะค่ะตำปลาหมึก ลาบไอ้ นี่อย่างกันล่ะ
สบายน้ำนะครับ
ลาบสะใบายนางแล้วก็อ้อปลาน้อยที่เขาไปหามาไส้บัวค่ะอันนี้ส้มปลาเด้อเนี่ยพี่น้อง
เอาปลาหน่อยซิมกันจ้ะ
ส้มปลาต้อน ส้มกุ้งพี่น้องอยากกระสั่งซื้อเขามาได้เลยเด้อค่ะเดี๋ยวจะเสริมซื้อให้
จะให้อยากกินกุ้งน้ำ
อืม อืม
มาจ้า
แม่เหิงบ่
เออ
หลอกใช่
บ่บ่บ่อืม
อืม นะ
อืม ให้มันดำเยอะเอาเอาถึง
ฟองฟองเดียว
เด้เอานี่มาผิดกันเนี่ยเอาละ
เอาละ มันตกไง
ตัวน้อยๆนึงดอกน้าแม่เนาะ
มันหน่อยหน่อยนึงแหละ
มาค่ะ กัดสมปากก็
อืม
อย่างละ อืม
อย่าต้มนะ
สม กัดบอกพริกก่อน
ลาบสบายนางจ้า มาได้จ้าลาบสบายนาง
อืม
จ้าหน่อย
แซ่บแซ่บมั้ง
อืม ก็คือดูหน่อย
อืม อืม หอมต้นข้าว แซ่บครับ
ไม่ยังไม่ได้ใช้บอกเอาเนื้อหน่อย
อืมหน่อยจ้ะ
พอยืมมาครับคุณเนี่ยนะ
พอแล้วจับทำ
อืมเบ้าเบ้าตอนมาสดเบ้าบัวมาสดไปไหนแล้ว ตอนหน่อย สดเอาไปนะ
เอามาบอก
แซ่บอืมเอ้าอืม
อืม
คุยเหรอ
อืม
เดี๋ยวมันจะมีทันก่อนนี่เหรอ พอถามว่าคุยลูกเคยมากสด เอาบวงมา <laughs> ก็เราคุยลูกเคยสด
บอก เมื่อนี่เป็นนั่น เหมือนสั้นๆหลุดๆอืม
ตะปูจะไม่รู้
ก้อยขมกับสิแซ่บพี่นี่นะครับ
ครับเขาจะเอาอันนี้ไปใช้น่ะเพราะผมอ่ะ
อืม
มา ก้อยก็เนื้อขม
ต้นมามันจะลากตอนนี้น่ะ
ๆเพิ่นเอานี่เหมือนแล้วเนาะแม่เนาะชั่วโมงนี้เนาะ
นั่น
ตามที่จีบของแท้กับแฮบแต่ว่าเหลือเพิ่นเอามาเฮ็ดนี่หมด
มาได้จ้าแซ่บแซ่บ
<laughs> ลืมเอาไม้มาติดอีกแล้ว ว่าสิร้องไม้ไหมอยู่ค่ะ
อืม เอาไม้ใส่มา
ว่าจะเอาไม้ใส่แม่แล้วเว้าคอยสั่น
อืม
<laughs> อืม แซ่บ สมปลาสมกุ้งสมปลาน้อย แล้วค่อยสิลุยกับปุ่น
แซ่บแซ่บ
ลุยด้วยผักแม่แซ่บปะ
เป็นเป็นเงาดีเลยล่ะ
<laughs>
อืม อืม
ที่ได้ดองปูไว้ได้เนี่ยพี่น้อง ถ้าสั่นปูตาย
จานยังบ่
อืมนั่นน่ะ
อืม
ยังอยู่
กระปุกเขาเหลืออยู่นี่นะแม่เนาะ
ใจญี่ปุ่น
อืม ยังอยู่ มีสองปุกอยู่
เขาอิ่มละดองปูกันพี่น้องปูสิตาย
อืม
หืม
เอากินมึงแต่เลย
อืม มันก็ออกป่ะ
อืม
มันเป็นดำๆที่บ้าน น้ำยกค้างหรือน้ำหนอง
อืม
ไว้เข้าไปจกปู
นั่นจม
ตกเอาบ่
บ่ลูกเอาอันเสียมงัดเอา
จกอยู่งูเขา
อืมเดี๋ยวหาจก
วันนี้เหมือน
อืม วันนี้งูเห่า
อืมนี่จ้ะ
เออนั้น อันนี้ป่วยแล้ว
ไม่รู้ที่มายกอ๋อใส่ก่อน
อืม
อ่อนขาขึ้นนั่นยกขาขึ้นปุ๊บ
ยังอยากมาเกาะกับอันรถซาเล้ง
พ่อเลยว่า
อืม จะไปหาจกเนาะ
ไม่ นี่หนุนไงไม่หรอก
บอก
พอดีขามทางนะพอดีช่วงเรือเข้าไปไป
ปกติงูเห่าจะอยู่ในน้ำป่ะพ่อ
มีในห้องน้ำอยู่นั่น ห้องนี้นะ บ่ค่อยอยู่หรอก
อืม
อยู่ในน้ำ
ห้อง
แล้วงูเห่าน้ำได้มีพิษที่บ่
บอก
มีบัดหนาของเขา
ว่าเป็นหยัง มาเห็นเราว่าเป็นหยัง
ในห้องน้ำนี่
มาห้องน้ำมันจอดเป็นประจำมันเป็นงูเต่า
บ่
อืม
เป็นหยัง
ห้องนี้เขาแนะนำมันเป็นเทอมเป็นธรรมมันก็อยู่ด้วยแหละห้องหอมเขา
อืม
น้ำมันหูขึ้นเป็นธรรมให้มันอยู่หันนั่น
ย่านเนาะ
เขาเรียกว่ามึงชอบมึงเนี่ย มึงเอาไง
หึ
เรียกถึงเหมือนสบาย
ขอใครเสร็จแล้วพ่อ
พอใครตัวไหนเนี่ยคุณอ่ะคุณครบไงมันเปล่า
ขอใคร หลายแรงอยู่ หลายแรงก็เลขศูนย์ มีขอไข่ตัวมีเลขศูนย์มีขอไข่ มี
อืม
มีเลขห้า
อืม
เลขหากับมีบ่แม่
เออเลขห้ากับเป็นอ่างไง
อ๋อ มื้อเขาปิ้งมันนะ
อืม
จริงจ้ะ
กินกินน่ากินดิบแล้ว
อืม มื้อสิปิ้งเอาใบตองมาใส่แล้วก็ปิ้ง
อืมหลายหมู
อืม
เอ้า
มันมึงงา มันมึงงาหลายมัน ฝนตกแล้วเปียก
อืม
อืม
เอาบ่เอาไม่ยุ่ง
ยังหลายเลย มาจ้า แซ่บ
<laughs> แต่น้ำกันพี่น้อง
อืม
พี่น้องนี่ก็น่าจะแซ่บ ตำปลาหมึกจะแซ่บพี่น้อง
อืม กินแซ่บกินนัว อืม ออปลาหน่อย
เอาไปหน่อยกินกระบัวเลย
อืม
บอกว่าละ <laughs> บ่ได้
เมื่อนั้นแหละลูกที่อยาก เพิ่นมาอัน อิหยังก่อน ซื้อบัวแน่สิไปออใส่ป่าหน่อยปลาซิวหน่อยสั่น
ลูกโดนน้อย
อืม
อืม โอ้เส้นบัวแซ่บ
ก็เลยคิดอย่างแหง
คิ้วหางแดงนะ คิ้วหางแดง
ติดมาน้ำตรงคนหนึ่งนี่เนาะ
อืม มันตรงมัน
น้ำด่างกุ้ง ทางบ้านเตาเสริมคนใส่กุ้งหลายค่ะ แต่ปีนี้ปลาโดบ่ดังเนาะแม่ว่าบ่เนาะ
แต่ใครมีหลาย
ปลาโดบ่มีตื่น
ใจมีหลายดิ
อืม ปีกายเลยปลาโด
แบบนี้ย้ำเนาะ เฮ้ย
อืม
เป็นแห้งไหลเลย
นี่ก็จนบ่เขา
นี่ยิ้มบ่ออก
เนี่ย
มันจะ
เป็นแก้มยิงปลาโดบ่ได้
บ่ได้
โอ้
ยิ้มบ่ได้
เป็นสัญญาณนี่เนาะ
อยู่ใกล้ยิ้มบ่ออก
คือปลาโดเจ้าที่
น้าคุณปะ มันย้อมอ่ะมันบ่ได้ย้อม มันจะบ่แตก
ปีนั้นเพิ่นไปว่านเอาเนาะ เพิ่นไปว่านเอาลูกปลาโดน่ะอ๋อตอนสอนสองกะละมัง อืม แซ่บหลาย กินกับ กับข้าวปุ้นได้ไหม
จ้ะหาคน
อ๋อเส้นข้าวปุ้นพี่น้อง อืม ผักคางามค่ะ กำลังอ่อน
ขอบคุณให้ได้
ขอบคุณเนาะแซ่บ
ขอบคุณค่ะ
เรียนทางกับพ่อว่าเขาแม่
อืมเป็นไง
เชิญจ้ะ
พอแล้ว
อืม
ไปพอเฮ้ย นี่น่ะเขา
อืมยุ่งกัดพี่น้อง
ทำให้ห้องมาสิ
เอาไปอย่างเนาะ
แล้วพอกินตำเนี่ยตำนี่เรากินลาบเนี่ย
คุยอะไรกันนะ
อืม กินกับปุ่น ผักเกษตรงามค่ะเบิ่งดูพี่น้อง อืม
แค่สะเนี่ย
ไปเสียน้ำน่ะ
อืม อืม
หัวละพาเนี่ย แกงอะไรมากินนวดเปิดเทนเนาะเสียไหม คนละครึ่ง
อ๋อ
เอาปลาซ้ำจำ มันได้สุดนะคะ
อืม เอาปลาซิวเส้นสายบัว ปลาพื้นแซ่บกับแซ่บด้วยเนาะแม่เนาะแบบนี้เนาะ
แซ่บแซ่บมันเผ็ดเผ็ด ตัวอย่างอ่ะ ใส่ส้มตำเผ็ดอ่ะ มันปลาออกแล้ว นี่มันเป็น
อืม แซ่บอีเดียว เส้นกระปุ่นนี่แหละพี่น้องแซ่บคัก พี่น้องที่เพิ่นสั่งซื้อไปกับบ่มีผู้ใดอันนั้นเลยพี่น้องเพิ่นมักหมด เพิ่นมักแซ่บเหนียวจ้ะ
โน่ดีเนาะ
อืม
อืม
อืมอืม อืม ผักขาลูกเด้อ อืม ผักขางามหลายกับน้ำ
หนังไง
อืม ผู้ละคนมันกินบ่ได้เลยนี่ ผักขา งามงามๆสิมันรุ่นขมหึนดีเนาะแม่เนาะ แบบกินเพิ่นน่ะ
เจ้าพอ เอาแค่นั้นพอ
แซ่บหลายเนาะแม่เนาะ แซ่บคักพ่อกับแซ่บคัก สมปลากระแซ่บมื้ออื่นจะไว้จะปิ้ง อืม ปิ้งใส่ใบตอง โอ้ นี่ยังไงเหรอ
มาสอบความ ใจเย็น
<laughs> เงาะแช่เย็นกันค่ะลูกเคยมันเฮ็ดไว้ให้ อืม อืมเนาะ
เผ็ดเพิ่มแซ่บพี่น้องมึงแย่หู
เย็นนี้เลยแม่
มึงแย่หูเผ็ดไรพี่น้อง
แซ่บเป็นบ้าแม่
แย่
เย็นเย็นเถอะ
เมื่อหนาตำไม่เนาะบ้าเห็ดหลาย
ไม่นะ
ตำต่ำสองครกใช่ไหม
อืม
อืม แล้วเราเอาพริกมาเราจะกัดได้มือ พอเลยล่ะค่ะคลิปเนี่ยพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำนี้นะคะฝากพี่น้องเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนี้ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับกับครอบครัวเนาะค่ะพาพี่น้องมาเห็นแนวอยู่เนื้อกินแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้สู้พ่อกับแม่กินค่ะ คลิปนี้ก็จะขอฝากเอาไว้สักนิดแหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เบาหลับสวัสดีครับ
แล้วเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ